สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีนะคะ เขาอุบลแล้วแบบมีเบิ้งไปถ่ายบรรยากาศข้างนอก
ตอนนี้อยู่อำเภอเคืองในนะครับ
เราแวะร้านขายมะพร้าวเผาขายกะหรี่ปั๊บ และขนมจีบนี่ซื้อมาแล้วแม่แหม่มอยากกินกับพ่อเตยอยากกิน เดี๋ยวขอรีวิวก่อน ขออนุญาตแม่เพิ่น เหมาอย่างเดียว นี่อันนี้คือขนมจีบ พี่มาชิม อันนี้สามลูกสิบบาท คนสุดท้ายพอดีเบิดแล้ว
อันนี้ยัง
เหลือกำลังสั่งมะพร้าวเผา
ขอบคุณนะแต่ซื้อของไปฝาก
อืมมาแล้วครับมะพร้าว
อืม อืมอร่อย
อะไรนะ
รสสัมผัส
ถ้าเขาหยำมาได้เอาออกซะ
ไม่ยัง
หยำมาได้
แกง
อร่อยอยู่ พี่เอาหน่อย เอาแป้งหน่อย
ฮะ ยังมาก
แม่น้ำจืด
เนี่ย
มารีวิวขนมจีบเร็ว
อ่ะพี่รีวิว ไม่ไปกินรีวิว
ๆเออ <laughs> นิ่มไหมครับ
ทานนั้นทานนั้น
จ้า
ค่ะ
จ้า
ไปทานนั้น
มันเย็น ถ้าอุ่นอ่ะอร่อย
อ่ะให้พี่ซันให้พี่ซันรีวิวบ้าง
ต้อง ต้องร้านตรงพี่บูล
ใช่พี่บุญอร่อย มันคือนิ่มแท้
แถวแตก แถวแตกอ่ะ
เอาไปให้ในเติม ในเติมเอา
เป็นไงคะคุณ
ถ้ามันร้อนมันจะอร่อยนะ
แม่มัน
มัน
มันมันบายมันคำเดียวเอา
มามามันคำหน่อยเหรอครับมันก็เลยบอกเลยเหมือนกันนะ
อืม
ว่าอร่อย
พอก่อน พอชิม ขนมกะหรี่
ได้
อันนี้ครับ มะพร้าวเผานะครับ
อืม อันนี้คือ
สีแดงนี่คือถั่ว
ใช่ไหมพี่
สีเขียวคือสับปะรด ไม่มีสีก็คือไก่ สีดำก็คือ
ให้หนูบ่
ซิมึง
สีดำก็คือเผือก
อันนี้สีอะไร
อืมอร่อย
ออกมาจากอันนี้
สีเขียวไหม
ใช่
ยับ
สับปะรด
อันนี้ไก่นะคะ
ของเจเจ
หนูกินไส้ถั่วอุ้ยมีอะไรบ้าง พี่ไก่อร่อยไหม เอาขึ้นเป็นถั่ว
ถั่ว
ก็ไก่
ถั่วเนี่ย อืม
ไก่เหรอ
ก็ไม่รู้
ถ้าไม่มีสีน่ะเป็น
แต่มันต้องมีสีไหม
เป็นไก่
ไม่มีสีเพื่อนนี้
อันนี้นี่ไก่
กันอ่ะมันมีสองอันสร้างสองอัน
เนี่ยไก่ออกแดงๆเลย
อ๋อ
เนื้อมัน
หนูลองขอบีชิมหน่อยนะ
เขาบี เรื่อง
อ่ะเห็นไหม
เป็น
ขอบคุณ
ไม่ใช่
บักทัว
ค่ะ
เป็นบักทัวไอ
อ่ะ หน่อย ใส่ไป
ไปอีกลูกหนึ่ง
มาค่ะ
พี่หูฟังจะตก
เก่งเอาไหมนี่
แอบงง
น้ำมะพร้าว
ไม่เอา
เขียน
หืม
แค้นมากอยากแก้แค้น อยากแก้แค้นมาก
พี่เอาเนี้ยออกให้หนูหน่อย
แล้วว่า
เออถ้าถ้ามากันไม่ด้วยเออ ให้พี่จันกัดใหม่ให้พี่จันกัดใหม่
กลับไม่ได้ ไปไปไป
จ่ายเงินก่อนเดี๋ยว ถ่ายรูปไปลงหน้าปก นี่
เนี่ย
กับข้าว แม่เท่าไหร่คะ
กะเพราร้อยหนึ่ง
เย่
ขนมเอ่อกะหรี่ปั๊บกับขนมจีบร้อยหนึ่ง
เป็นสองร้อยใช่ไหม
ขอบคุณครับ
แม่ลดให้ด้วยเนี่ยค่ะมาร้านได้ร้านอะไรนะแม่
ร้านคุณออนค่ะ
ฮะ
ร้านคุณออน
ร้านคุณพร
คุณออน
ขาเข้า
นี่ค่ะ
ขาเข้าอุบลฝั่งฝั่งฝั่งขาเข้านะครับ
ปะเขาเดินทางต่อใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยว จะเดินทางต่อแล้วเนาะ
ครับ
มันถึงแล้วไม่ตรวจพวกกุญแจมา
รีวิวสิคะ
หมดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อร่อยมากค่ะหมดแล้ว
แล้วมันจะดับ
หมดละอีหลี
บอกว่ามันจะถึงไม่ตรวจพวกกุญแจอยู่ในรถแต่
หมดแล้วจ้า
แม่คือกัน
แซ่บคักหมดแล้วพี่พอกินยัง
ยัง
กินยังกินน้ำมะพร้าวยังกินกะหรี่ปะ
มะพร้าว
แต่บพอ
อร่อยนี่กินเนื้อมันเนี่ยอร่อยนี่
ต้องร้อนอ่ะมันถึงจะอร่อย
อีก อีกสิบหกโลถึงพ่อขุนโก้
อีกสิบหกกิโล
เออถึงพ่อขุนโก้เราจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์พ่อขุนโก้
อืม
แวะแวะพ่อขุนโก้ก่อนนะ ไป รัดเข็ม
ไปนอนต่อ
รัดเข็มขัดเลยนะลูก
อย่าดื้อ
ของข่อยยังขับไปงานบนตัว ดอกเก่า กุญแจอยู่บ้าน
ได้อยู่บ่ไอ้
ขับไปได้แต่ดับเครื่องบ่ได้
เออแต่ดับบ่ได้
บ่มีกุญแจครับ
ล็อกก็ล็อกบ่ได้
อืมบรรยากาศในรถนะคะที่พี่นั่งแง่กัน
นั่งเงียกัน
แพงขาดเบลก่อน ขาดเบลก่อน
ไม่แย่ อืม
ก็ต้องถามว่าเป็นอย่างแม่คือบ่นั่งหนาน้องนอนยังอยู่ แล้วอยู่ข้างหลัง
นี่มันสบายมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีคนกวน เพชรจ้าไม่ได้กวนไหม
รีวิวได้บ่
แกสิเยี่ยมเอาเอากล้องไปเลย สิเยี่ยมแล้วเอากล้องไปแล้ว
แม่สีเยี่ยมแล้ว
เยี่ยมเลย
ก็เลยบอกเอากล้องไป
สรุป สรุปไส้ไก่กับไส้ถั่วเดียวกันไม่รู้ว่าต่างกันไหม
เนี่ยถ้าถ้ามาถ้ามาอุบลเนี่ยจะมาแวะแถวนี้ประจำเนี่ย
แข็งมาก
แกไม่อุ่นไงมันก็เลยไม่อร่อยทุก
ร้าน
ขามสะพานมากมาแวะหน่อย
ร้านที่เราแวะตลอดนะอร่อย
มันอร่อย
ฝั่งโน้นนะครับ
ร้านไหน
ร้านฝั่งตรงพี่บูล
ว่า บอกเนี่ยร้านไหนเป็นสิมันอร่อยอร่อย
อร่อยมาก ร้านแถวนั้น
อร่อยจริง
ร้านพี่บูนะอร่อย
เราไปมักซื้อไปฝากแห่แกนเนี่ย
ใช่
เมืองพระอย่างเดียว
คิดว่าเราก็อุ่นมาอย่าง
บ่ง่วงนะลูกถ้าเบิ่งไลฟ์สดไปจังซี่น่ะบ่ง่วงเบิ่งเขานี่แบบว่าเป็นเสียงกล่อมเข้าไปในตัว
คุณยายเดินซาลาเปา
ไม่ให้มันเงียบ แนวทางขางพากันนอนเบิดเลยเงียบเบิดบาดนี้
ซาลาเปาสูตรดั้งเดิม
เสียงเครื่องเสียงหยังวงวงเสียงหล่อมากเฮาอยู่นิ่งๆนั่นแหละจะง่วง แต่เฮาเปิดไลฟ์สดเป็นหมู่เว้าเฮาเว้าคุยตลอดไปจังซี่ จังจะบ่ง่วงนะ
หมูนอนพ่อกับต้องนอนคือกัน
ว่า หูหูเฮาก็ฟังไปแต่ว่าตาเฮาอยู่นี่น่ะคล้ายๆครับแต่เปิดแต่เปิดร้องเพลงอ่ะฟังเพลงจะง่วงอีกไปอย่างนึงได้บัด ก้อมงอมงอมงอมไปบ่ได้แบบนั้น
เมื่อไฟสูงตัว
หนูขอชิมก่อน
มันนี่มันมีเสียงระฆังพร้อมเด้กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
น้ำมะพร้าวอ่ะอร่อย
แปดนาทีแล้ว
อร่อยเปล่าอร่อย
มามาไปเดียว
ปิดคลิปค่ะ
คิดให้หน่อยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ไปเจอกันที่
พ่อคุณโก้
มือแรงเนาะที่พักนะคะ ขอบคุณที่พักจากพ่อ
แม่น
พ่อหน่องระยองโอ้ยพ่อกิต
พ่อเกิดแล้วก็
พ่อกิตระยอง
ครับ
ทีมพ่อพ่อบ้านฮักแล้วก็พ่อขุนโก้นะคะจังใดเดี๋ยวลูกสาวขึ้นไล่
อ่า
พูดคุยทักทายอาจจะมีร้องเพลงเบาๆนิดๆเนาะ
ตอนเย็น
อืม
อืมเจอกันนะ
ดูสถานการณ์
ตามสถานการณ์นะคะ
คะ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แบบ
อืม
แบบบางคนกับเพิ่นก็คิดฮอดเพิ่นก็ว่า
มา
ร้องนิดหน่อยพอได้ลูกก็พอเหมาะสมพอควรเนาะ
ลองได้ตาม
ตามสถานการณ์ครับดูสถานการณ์
ความเหมาะสมตามสถานการณ์นะคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเน็ตด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ